วันนี้ป๊าป๋าก็หยุดอีกวันหนึ่งนะ แล้วเราก็จะไปคาเฟ่กันแต่เช้า เจ็ดโมงกว่า ดูสิว่าจะมีที่นั่งไหม
もうやだ、ここ。
และนี่คือเจ็ดโมงนะคะ เจ็ดโมงกว่าคนก็จอดกันเต็มแล้ว อื้อหือ คนอะไรอะ ทำไมคนชอบมาคาเฟ่กันแต่เช้าเลยอะ ชาวไอจิชอบคาเฟ่จริง ลองเข้าไปดูนะคะว่าต้องรอไหม ถ้ารอป้าป่าเขาไม่รอนะ น่าจะไม่ต้องรอเมนูตอนเช้านะก็คือเหมือนกันสั่งน้ำจะได้แถมขนมปัง นี่ก็สั่งไอซ์โกโก้นะ คือเป็นคนไม่กินกาแฟ กินได้แต่โกโก้ ส่วนอันนี้จะเป็นเซตกลางวันนะคะ เริ่มสั่งได้ตอน สิบเอ็ดโมงครึ่ง ก็คือเป็นน้ำกับแบบพวกแซนด์วิชอะไรอย่างเงี้ย ประมาณพันเยนนะคะกลางวัน อันนี้ก็เป็นเมนูเล่มหลัก ซึ่งก็สั่งได้นะคะ สั่งพวกขนมอะไรอย่างเงี้ยได้อะ อันนี้ต้องอ่านว่าเขาให้สั่งได้กี่โมง เอ๊ะ หรือว่าสั่งได้เลย คือจริงๆเมนูเขาเยอะมาก ถ้าอันนี้ก็จะเป็นเริ่ม สิบเอ็ดโมงครึ่งเนี่ยจะมีเวลาบอก แล้วแต่เมนูนะคะ แต่พวกของหวานเนี่ยสั่งได้เลย มาแล้วค่ะ โอ้โห ชิ้นใหญ่ นึกว่าจะเล็กใหญ่อีกแล้วนะคะ แล้วดูไอซ์โกโก้ใหญ่มาก อันนี้ของป้าป๋านะคะ ของหวาน คือของหวานเนี่ยป้าป๋าสั่งแบบมินินะเนี่ย อันนี้มินิแล้วเหรอ โอ้โห เนี่ยช่วงนี้ก็แบบอยากทำตัวเป็นสายคาเฟ่กับเขา แต่คาเฟ่ไม่อำนวย คาเฟ่เต็มคนไปเยอะมาก จริงๆก็อยากไปคาเฟ่แบบแนวคาเฟ่แถวบ้าน แต่ไปไม่ได้ เพราะที่จอดรถเขาน้อยค่ะ ที่นั่งเขาน้อย นี่ขนาดมาแบบร้านเนี้ยที่นั่งเกือบร้อยที่นะคะเนี่ย คนยังเต็มร้านเลย ขนมปังคือนุ่มมากเลยค่ะเนี่ย กรอบนอกนุ่มในนะคะ แค่เนี้ยก็อิ่มแล้วค่ะ เขาก็เลยแบบมากินข้าวเช้ากันง่ายๆ น้ำหนึ่งแก้วกับ เอ่อ ขนมปังไข่อะไรก็ว่าไปอาหารเช้านี่นะคะก็ประมาณ พันเจ็ดร้อย เยนกินสองคน เพราะว่าป๋าสั่งขนมเพิ่มมา ถ้าแบบคนทั่วไปเขาก็มากินเป็นแบบแค่เซตเดียวเนี่ยมันก็ ห้าร้อย เยน หกร้อย เยนมันก็ถูกไงคะ แต่สังเกตแบบ เอ่อ คนที่มาแต่เช้านี่ก็มักจะเป็นคุณตาคุณยายนะคะ เต็มร้าน มาทำงานกันค่ะ เดี๋ยวสิบโมงนะคะ เขาจะมารับแมวกลับบ้านค่ะ ลูกค้า เอ่อ แมวโรงแรมแมวนะคะ เดี๋ยวรอเขามารับเสร็จก็เดี๋ยวดูว่าจะไปไหนยังไงดี ป้าป่าเขาบอกว่าเนี่ยเอาเตาอันเนี้ยไปคิมบูกัน คือแบบถ้าเอาไปคิมบูคือเรียกว่าเป็นศูนย์นะคะ อาจจะมาสักสองสามพันเยนหรือเปล่า ก็บอกไม่ได้ป้าป่าอย่าเอาไปคิมบู ก็เลยมาถ่ายรูปนะคะ แล้วก็เอาลงขายใน Mercari ค่ะ นี่ซื้อมาประมาณแสนเยน ก็ตั้งขายไว้สองหมื่นแปด สองหมื่นแปดพันเยนนะคะ แต่มีเงื่อนไขคือต้องมารับเองเท่านั้น เพราะว่าอันเนี้ยมัน มันใหญ่เกินไป มัน มันส่งไม่ได้ ถ้าให้ส่งก็คือน่าจะแพงมาก ก็เลยบอกว่าสำหรับคนที่มารับที่ไอจิได้เท่านั้นนะ คือเราไม่ได้ใช้แล้วมันเกะกะ มันแบบ มันวางไว้มันก็เกะกะ ก็เลยต้องขายไปค่ะ ที่ไม่ใช้เพราะอะไร เพราะมันลำบากเวลาเก็บ มันลำบากมาก มันต้อง มันต้องเช็ดล้างแบบหลายสิ่งอ่ะ ก็เลย อืม ปล่อยไปเถอะ อยู่บ้านเรามานานแล้ว อยู่ไปก็ไม่ได้ใช้ ขี้เกียจนะคะ สภาพคือดีทุกอย่างนะ เนี่ย ทำความสะอาดดีด้วย เพราะว่าใช้ก็ไม่กี่ครั้งแล้วก็ทำความสะอาดอย่างดี จริงๆนี่ถ้าบ้านอยู่ใกล้โกดังที่เราส่งของไปไทยนะ จะแบบเอาไปไว้ที่โกดัง เอาส่งกลับไปไทยไปขายที่ไทยเลยแหละ แต่ว่ามันไกลค่ะ โกดังเราอยู่ไกล ก็เลยอ่า แล้วก็ลงขายใน Mercari ดูอ่ะ แบบคนชอบแนวทำบาร์บีคิวอ่ะ น่าจะชอบนะ เพราะว่ามัน มันใหญ่ มันแบบมันมีที่วางมีอะไรอย่างเงี้ย อืม ก็หวังว่าจะมีคนซื้อค่ะ ทุกคนตัวเปียกอะเนี่ย ป้าป่าให้เล่นน้ำหรือว่าอาบน้ำให้เนี่ยฮะ แขกแมวได้เวลากลับบ้านอ่ะ เดี๋ยวพาลงไปข้างล่างเนาะ เดี๋ยวผู้ปกครองหนูมารับแล้วนะ อืม ไม่ต้องพูดมาก คนเนี้ย คนเนี้ยพูดเยอะ ก็มีช่วงเทศกาลเนี่ยค่ะ ที่แบบว่ามีลูกค้ามา อย่างบ้านเนี้ย เขาเป็นคนต่างชาตินะคะ ตอนแรกก็ว่า เออ เขาอยู่ใกล้บ้านเราเหรออะไรเงี้ย พอไปดูที่อยู่ที่เขาเขียนไว้ในใบอะค่ะ อยู่กิฟู ไกลจากบ้านเราแบบ ยี่สิบสามสิบ กิโล โอ๊ย แต่เขาก็แบบ เออ เลือกมาฝากกับเราเนาะ น้องอีกคนนึงที่อยู่อีกห้องนึงเนี่ย น้องคนนั้นที่ผู้ปกครองเป็นชาวต่างชาติเหมือนกัน เขาก็อยู่ในตัวเมืองนาโกย่า เอ้า แต่เขาก็มาฝากที่เนี่ยอะไรแบบ เอ๊ะ ทำไมอ่ะ <laughs> ทำไมเขาถึงเลือกทั้งที่บ้านเรามันไกลนะเนี่ย ลูกค้าแมวเขามีของมาฝากนะคะ เขาว่าเป็นของฟิลิปปินส์ค่ะ เอ่อ อะไรนะ กาแฟกับขนมของฟิลิปปินส์ ไม่รู้อะไรเหมือนกัน เดี๋ยวลองชิม อันนี้มันละลายหรือเปล่า เหมือนว่ามันร้อนมากจนละลายหรือเปล่าเนี่ย หน้าตาออกแนวขนมหวานๆไหมคะ เดี๋ยวลองชิมดู ก็หวานจริงค่ะ มันคือขนมแบบ เหมือนเหมือนกินน้ำตาลนะคะ กินน้ำตาลก้อน <laughs> อืม อันนี้เหมือนจะเป็นขนมช็อกโกแลตนะคะ หลังจากที่ฝนตกให้ได้รู้สึกเย็นไม่กี่วันนะคะ ตอนนี้ก็แบบ โอ้ย ร้อนเวอร์วังมาอีกแล้ว เดี๋ยวจะออกไปข้างนอกกันค่ะ ริคุกับรินาไปด้วยนะคะ มาที่อีออนคิโซกาวะนะคะ เป็นอีกอีออนหนึ่งที่ก็ใหญ่เหมือนกัน คืออีออนทุกที่อ่ะ ใหญ่กว่าที่บ้านเราหมด <laughs> เสียใจทำไมที่บ้านเราไม่เห็นมีร้านอะไรอย่างนี้บ้าง อีออนเขาก็จะใหญ่แบบยาวไปนู่นเลยนะคะ หาร้านก่อนนะคะว่าร้านอยู่ไหนจะไปร้านสามร้อยเยน
ママ。うん。
อันนี้แวะมาผ่านร้านเอ่อคาเฟ่แมวนะ เนี่ยน้องคนนั้นน่ะใส่แพมเพิร์สเหมือนน้องเวลเลย แสดงว่าเป็นเด็กชอบสเปรย์ น้องคนนี้ก็เหมือนกัน สามสิบนาทีเจ็ดร้อยเยน ไปบ้านเราก็ได้นะ
え、じゃあこういうこと？あれも。
เออที่นี่ดูดีนะเนี่ยมีพวกอาหารอะไรด้วยน่ากิน สามร้อยเยน
シラ
อันนี้ก็คือถ่ายรูปเออสินค้าลงในกลุ่มอยู่นะคะ อุ้ยของน่ารักมาก กล้องเล็กๆแต่ถ่ายรูปได้จริงอ่ะ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เยน ถ่ายรูปเสร็จแล้วนะคะ ระหว่างที่รอรับออเดอร์เราก็จะไปกินข้าวกัน อยู่ข้างๆพอดีเลยค่ะ ซึ่งที่มาที่นี่เพราะว่าริคุเขาชอบกินร้านสปาเกตตี้อันเนี้ยค่ะ เดี๋ยวก่อนอันนี้มันคืออะไรนี่ พาสต้าแบบเย็นเหรอ หรือเราจะลองสั่ง แต่ร้านนี้คือเขาทำน่ากินจริงค่ะ แล้วก็ราคาไม่แพงด้วย ตอนนี้นะก็ร้านเดิมๆซับเวย์ นี่นะ roast beef ไหมลูก
これ。
โอเค ขนมปังแบบไหน
はい。
อันนี้โอเค
ハニオー。
ชานิโอสึ อือหือ ก็น่ากินนะ เป็นร้านที่แบบว่า พาสต้าเขาแบบน้ำเจิ่งนอง <laughs> ซุปเป็นแบบซุปเลยเลยอ่ะเนี่ย นี่นะก็กินแต่ซับเวย์ตลอดเลยนะมาที่เนี่ย คือเป็นคนสไตล์กินเมนูเดิมๆนะ
やばいよ。割れてる。割れてなかった。
และอันนี้ของบีเองค่ะ เอ๊ะเราก็แบบไม่รู้เลยนะว่ารสชาติจะเป็นยังไง <laughs> อาชิมอาชิมอร่อยหรือเปล่าไม่รู้
下行ったか。
น้ำดื่มเหมือนเดิมนะคะ ครีมโซดา ดูสิพาสต้าเย็นจะเป็นยังไง อืม ก็เป็นแบบเย็นๆนะคะ แต่ว่ารสชาติไม่จัด คือรู้สึกว่ามันจะแบบจืดไปนิดนึงอ่ะ รสชาติไม่เข้มข้นมันเลยไม่อร่อยเท่าไหร่อ่ะ ของนี่ขวดอร่อยกว่าแน่นอน
タイ人で。
อืม กินหมดเลย อร่อยมากเขาว่า ลีนาก็กินแบบเรียบร้อยอ่ะ พับให้เขาอย่างสวยมาดูตรงโรงหนังว่ามีรอบหนังไหมนะคะ แบบอยากดูเรื่องอะไรนะ ดาบอสูร คิมิสึโนะไยบะ คือถ้าดูตอนนี้มันไม่ได้ มัน มัน มันเลิกเย็นเกินไปอ่ะ หนังเรื่องนี้มันแบบ โอ้โห สามชั่วโมงเลยค่ะ ก็เลย อ่า ช้าไปละ เดี๋ยวค่อยดูวันหลัง
ちゃんと見たいもん。
นี่ก็มีแต่หนังญี่ปุ่นเนาะ
エリオ見るよ、エリオ。
นี่นะ คืออยากดูเรื่องอะไร ทางออกที่แปดอะไรที่มันเป็นเกมเหรอ เขาขายยังไง ขายเป็นชั่งกิโลลูก ร้านอาหารเขาก็เยอะค่ะ อยากกินด้วย แต่ว่าเด็กเขาอยากกินแต่ร้านตรงฟู้ดเซ็นเตอร์ แล้วก็ร้านที่ต้องมาทุกรอบนะ วินเซนต์วินการ์ด คือเป็นร้านที่ชอบตั้งแต่สมัยมาเรียนนะคะ คิดดูว่าแบบอยู่มาเป็นยี่สิบปีอะค่ะ เพียงแต่ว่าสมัยก่อนนะเขาจะเน้นเป็นร้านหนังสือนะคะ แต่เดี๋ยวนี้เหมือนแบบของอื่นมากกว่าหนังสือละ แล้วกิ๊บติดผมมาหาของที่ลูกค้าสั่งแต่ยังได้ไม่ครบอะค่ะ มีไหมเนี่ย วิสาขานี้มีเยอะ มีช่วงหนึ่งของหายากเพราะคนไทยฮิต ตอนนี้คือซื้อได้ปกติแล้วนะคะ ราคาปกติด้วย ปัญหาคือริคุรินะหายไปค่ะ เมื่อก่อนนั่งรออยู่หน้าร้านนะ เผื่อจะแบบเดินมาเจอ หายไปไหนอะก็เดินตามกันมาอยู่ เด็กไม่สนใจเดินตามหามัมหมาเลย เห็นเดินเข้าไปในร้านร้อยเยนกันสองคนน่ะ อะไรเนี่ย ไม่คิดว่าตัวเองหลงเลยเหรอ คืออะไรมาเดินตามหามัมหมาในร้านร้อยเยน โหน แล้วมาม่าก็นั่งรออยู่หน้าร้านตรงนั้นอ่ะ งงมาก แล้วมาม่าก็นึกว่าพวกหนูรู้ว่ามาอยู่นี่
もうね、
เลยไปตามหามาในร้านร้อยเยน
タイミング、あの、
แต่คือด้วยความเป็นญี่ปุ่นเราก็ไม่กลัวลูกจะหายนะคะ เพราะรู้ว่าแบบเออแต่ไงก็ต้องเจอแหละ แล้วก็แบบไม่ไม่มีลักพาเด็กอะไรอย่างเงี้ย
自由大自由大。
ก็มาที่ร้านนะคะ มาซื้อของให้ลูกค้า อันนี้มันแบบเต็มตะกร้าแล้วแต่มันยังเหลืออีกเยอะเลยทำไงดีเนี่ย จ่ายเงินก่อนแล้วก็มาหยิบใหม่ไหม จ่ายเงินมาก่อนหนึ่งถุงนะคะ แล้วเดี๋ยวไปเก็บต่อ ปัญหาคือริคุรินะอยู่ไหนอีกแล้ว จะให้มาเฝ้าของ เด็กๆมาแล้วนะ เราก็มาหยิบของกันต่อ ยังยังไม่เสร็จนะคะ เดี๋ยวไปซื้อต่อก่อน ยังเหลืออีก โอเค ซื้อของเสร็จแล้วค่ะ จบงานกลับบ้านได้ เนี่ยราคาถูกนะคะ เนี่ยสองแสนกว่าเยนกันเอง
見てこれ絶対うまくいってるってこいつ。ママ
เออหมาชอบน้องคนนี้อยู่นะนี่นะอย่าบังน้องเนี่ยน่ารักจังเลย
お、おしっこ、おしっこついてる。
เออน้องคนนี้ก็ก็ราคาถูกนะอุ้ยน้องดูท้องเสียด้วยอ่ะ นี่น้องแมวนะ น้องแมวอะไรอ่ะทำไม เอ๊ะ
แมว
สกอตติชเหรอ อ๋อขายอยู่สองแสนกว่าเหมือนกัน เดี๋ยวลูกหมายังไม่ไปถึง ยังล็อกอยู่ โอเค
米だ。
มาเติมน้ำมันก่อนนะคะ เหลืออีกประมาณสี่สิบกิโลที่วิ่งได้อะเลยเติมก่อนกลับบ้าน มาล้างรถกันก่อนค่ะ
持ってってました。ねえ、
ขยะมีไหม
貸してな。あの、貸して。ね、ビデオ貸して。よいしょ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 。ちょっと見えるかな。はい、マイミー。で、もう一つの方を見る。よいしょ。よいしょ。よいしょ。こっちも、マイミー。よいしょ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 。この中にある。やっぱ怖い。やばいやばいやばいって。
เช็ดรถกัน อันนี้คือเช็ดข้างในเหรอ โอเค
Dancing slowly in the Moonlight beneath the stars that lit up your eyes. The sweet scent of your skin filled up my lungs with ecstasy. We were so young, maybe twenty something.
青、全然青の黄色いやつ。
We were living in a
โอเคอะรถค่อยสวยหน่อย
I knew right from the start you were the other half of my heart.
เดี๋ยวพักแป๊บหนึ่งแล้วก็มาทำงานกันต่อนะคะ
Half of my heart. Oh. I could spend every single day staring into your beautiful blue. We're growing older together.
ภาษาญี่ปุ่นวันนี้ ห้องหนังสือ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะじゃあね。
We were living in a fantasy. I knew right from the start you were the other half of my heart. Wanna be so the